เพื่อความงามจ้า
แต่ว่าซูมือนี่พี่น้องพูดถึงทุกวันนี้เนาะการกินอาหารเนี่ยสะดวกสบายทุกเทคโนโลยีมันไม่เหมือนสมัยก่อน
ทันสมัย
เมียนยิ่งคุณแม่อยู่เมืองนอก การที่เฮ็ดแกงน้ำใหม่ที่เฮ็ดน้ำยาขนมจีนต้องตำอะไรบ้างเอากระไส้เสียช่องฟิต้เอาบอกแบบฟังดูสมมติ
แม่ โอ ยบุญไหว้ใส่ถุง ข่าตะไคร้กระไส้กระเทียมหอมแดงหรือนู่นนี่นั่นแม่นบ่กว่าสิมาโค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  เหม็นเนื้อเหม็นซ่านล้างถ้วยล้างซ้ำมาสันกว่าสิได้กิน
ไม่อยู่ต่างประเทศนี่คือบอกเลยว่า
เหมาะมาก
อาทำมันขนมจีนนี่ต้องเตรียมอย่างแน่เอาบุญไว้อย่างแน่เอา
วุ่นวายเส้นน้ำกินก็ต้องเอาที่ว่าเส้นแห้ง
เสียก็ต้องลวกเอง
ลวกเอง
แต่บ้านห้องสุดีเนี่ยมันมีขาย
มันไม่ขายสบายแน่ ส่วนสิมาตำเครื่อง
บ่อน้ำยานี่ให้ไหนตำเครื่องปึ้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 ง
ตำเครื่องมาเลิกเครื่องข้างนะ
แล้วตำแรงไม่ได้นะพับเมียนนะ
เอาผ้าเป็นบ่ได้พระเจ้าเขาเจ้าเสื้อดอกเล็ก
เขาเชิญออกเลยนะคุณ
เขาจะเตือนก่อน
ไปตำตึ้งตึ้งเขาโทรไป
ข่อยแค่อยู่พาร์ทเมนต์มุเจ้าข่อยมาใส่ตักข่อยนี่แหละข่อยก็ตำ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 แยกกันได้ยินเพราะตอนกลางคืนอ่ะเราชอบทำอาหารตอนกลางคืนแล้วมันก้องเสียงมันก้องคิดว่าข้างห้องนี้ต้องได้ยินก็ตำปั๊บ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 มันบังใส่ขาจากของนี่ใส่ผาห้องมันก็บ่แล้วใจ
ก็เลยเป็นรอยมันนี่
ก็เลยเป็นรอยคู่มือนี่ล่ะตำดู
ก็เลยเป็นรอยเพราะว่าต่ำที่ขาเจ้าของตลอด แม่ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้รู้อันนี้เรื่องจริงพี่น้อง
เรื่องจริงเรื่องจริงนี่ว่าจากประสบการณ์ชีวิตอีหลีเลยมันบ่ได้ง่ายบ่สะดวกคือบ้านเฮาอยู่นี่ไปตลาดนู่นนี่นั่นเฮ็ดตำอยู่เฮือนก็บ่มีไผมาวางหยังสีแม่นสีข้าวลั่น
ไม่แต่ทุกวันนี้นะเขามีนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่แล้วคือเขาต้องไปตำนั่นเมียนี่ดิน้ำยาขนมจีนนี่แม่เคยบอกคือมาในรูปแบบกระป๋อง
ยังไม่เคยเห็น
แม่เอาจานมาไปที
ยังไม่เคยเห็นค่ะนี่ครั้งแรกเลย
ภาพมึง อันนี้เป็นครั้งแรก บางคนอาจจะไม่เคยอย่างนี้เลยคำว่าน้ำยาขนมจีนกระป๋องเป็นแบบไหน บางคนยังนึกภาพบอกว่าน้ำยาขนมจีนแบบกระป๋องมันจะมาแบบไหนมันจะมาบุดมันเอาจริงสินะอันนี้เขาเก็บไว้หลายปีแล้วนี่เป็นปี 3 ปีไปแล้วนี่
3 ปี ได้ยินพี่เขาบอกว่า3 ปี
3 ปีพี่น้องอ่ะใครเคยเห็นน้ำยาขนมจีนแบบนี้บ้างอ่ะอันนี้คือพี่น้องรสชาติ
เจ้าแรกหรือเปล่าในประเทศไทย
โอ้ยเจ้าแรกๆแล้วล่ะที่เห็นแบบนี้
เจ้าแรกเลยนะคะ
ปกติไม่มีใครทำหรอกจ้ามันทำยากน้ำยาขนมจีนที่ จะบาดแต่กระป๋องเนี่ยมันเห็ดยาก แล้วเนี่ย แบบนี้นะให้ฟังนะเมียฝรั่งยุโรปเด้อแถวยุโรปแถว
เหมาะมาก
ต่างประเทศเตรียมตัวเลย
เหมาะมากค่ะ
คอยจะเชื่อบ่อยแล้วออกไปขายต่างประเทศว่าคอยยูหูว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยลำบากมากเลยการ
เขาถือไปน้ำกระไดด้วยนี่น้ำเดินทางเขากินอาหารฝรั่งมันกับบ่แซ่บบ่นวลบ่
ขึ้นเครื่องได้ แล้วที่สำคัญเขามีฮาลาลด้วยเขามีฮาลาลพอพี่น้อง
อิสลาม
อิสลามมุสลิม
รับประทานได้นะคะ
ท่านได้กินได้มาแม่เอาขนมจีนใส่เลยว่าเห็น
โอ้ขออนุญาตถอดถุงมือด้วยจ้า
ถอดรถมือสวงน้ำหล่ะถอดขนม
สวงแล้ว
แม่นกคือสวยแท้ค่ะว่าท่าน
สวยไหมคะ
อย่าหย่องเอาหลายพี่น้องให้เขียนบางหย่องอยู่
พ่อบอนี่
ใส่เยอะเลยเนี่ย อันนี้เป็นกระป๋องมีทั้งน้ำกะทิน้ำป่าพี่น้องทั้งกับน้ำปลาน้ำกะทิแม่สิกินน้ำยัง
น้ำป่าผสมได้ไหม
เอาสองอย่างนะครับ ผสมได้ผสมกันก็ได้
เออผสมได้เหรอ
ผสมกันยิ่งอร่อยได้
รสชาติจะโอเคไหม
ได้ซีเรียสอะไร ทุกเมนูทุกอย่างมันรังสรรค์ได้หมดแต่ว่าคือเป็นยี่ห้อเพื่อนนี่คือของประกบพี่น้องน้ำยาขนมจีนแบบสำเร็จรูปประกบพี่น้องอันนี้คือสำเร็จรูปสำเร็จรูปจริงๆหมายถึงว่าไม่ต้องไปตำไม่ต้องไปต้มไม่ต้องไปอีหยังแต่ว่าขันเจ้าอยากกินห้อนๆ
แค่อุ่นใส่หม้อไมโครเวฟก็ได้
เขาไม่ค่อยบีบ อุ่นใส่หม้อก็จุ๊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 แล้วก็ บึ้มกินรวดแล้วสิเอาอันนี้ออกก็มันบัง
ผักแม่
มันบังเข้ามาแม่เยอะเข้ามาอีก
เทสองอย่างใส่ด้วยกันนั่น
บอบิ๊กสีน้ำเสนอน้ำยาปลาก่อนอ่ะ
ตัวน้ำยาป่า
จานแรกเนาะบิ๊กแม่ชิมทั้งสองเลย ในนามคนที่เคยอยู่ต่างประเทศลำบากเรื่องการทำน้ำยาขนมจีน บางคนเฮ็ดไปนี่ บางคนเฮ็ดไปนี่ฟีดไปว่าฟีดไปกินแล้วก็อุ่น
แมนเฮ็ดเอ๊ะจะบอกยังไงแล้วก็ใส่ถุง
จนวิ่น ใช่
ส่งฟิตไว้
เนี่ย อันนี้คือยังไม่เปิดตัวที่ไหนใช่ไหมเปิดตัวที่นี่ที่แรกใช่ไหมว้าวมากแต่แสดงว่า
ที่นี่ที่แรก
FC เราได้กินที่แรกนี่ ถ้าเกิดสั่งวันนี้หรือได้มีโอกาสได้สั่งคือเป็นเจ้าแรกที่ได้กินถูกไหม
เจ้าแรกเลยเนี่ยเจ้าแรกกับที่แรกด้วย
มาพี่น้องเจ้าเคยเห็นบอเคยเห็นมาเราจะขออนุญาตนะครับทีผักเรามีอะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยพี่น้องผักเขาอยากใส่อย่างแม่ใส่ผักก่อนบอง
อุ้ยขอสะพักกันเด้อ
ใส่ผักก่อนอ๋อ
ลองมาว่าแซ่บบ่แซ่บก็สิวิจารณ์นี่ล่ะ
พูดความจริงเลยอร่อยหรือไม่อร่อยพูดความจริงเลยเราเป็นคน
เออ ถ้าบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเนาะ
ใส่เข้าไปผัก
อันนี้บ่ได้กินนี่นี่สิกินให้เบิ่งนี่ แต่เพิ่นมักผักอยู่แล้ว
แม่ไม่ต้องไปวุ่นวายต่ำอย่างใส่ตาใส่อย่างนั้นไง
แม่น เดี๋ยวจะกินก่อนถึงจะบอกได้ว่าอร่อยไหมถ้าบอกอร่อยก็บอกว่าไม่อร่อย
ระยะเวลาของหมดอายุกี่ปีคะ 3มันบอกหัด3
3 ปีจ้ะ
ปีมันหัด3มือบ่หาหลักกันซ้ำไปกินนะ
เออมันกินง่ายปะนี่
เพราะว่าเราซิลข่อยจะได้กินตัวเราข่อยมีโอกาสได้ซิมตั้งแต่เพิ่นพัฒนาสูตรได้ชิมมาเรื่อยๆอยู่แล้วตั้งแต่สูตรเขาแบบว่าตั้งแต่สูตรเขาบ้านได้เป็นกระป๋องบ้านได้กระป๋องแต่เพิ่นเฮ็ดแบบใส่กับตะตับไม่กินน่ะทำให้ซิมอ่ะพี่น้องข่อยซิมแล้วข่อยเชื่อทำเลยพี่ขายดีแน่นอนต่างประเทศยังไงก็ต้องขายดีเพราะว่าอะไรสู้มือนี่นะคนกินขนมจีนดีขึ้นอย่างนี้ นี่อ่ะ
มันง่ายนะมูเจ้าพวกเดี๋ยวเราจะกินในเบิ้ง
แม่ถือไป ดีเทพ FC ไกลเลยให้ FC ดูไกลเนี่ย
ว่าน้ำมันจะข้นแค่ไหน
หาน้ำยาป่านะครับพี่น้อง
น้ำยาป่า
ขอเนี่ยเทใส่ถ้วยกันพอจะหัวมัน
ผสมกันก่อน
เทใส่เบิ้งใส่เหนียวกันเพียวๆว่าน้ำว่าเนื้อปลามันเข้มข้นขนาดไหนพวกเธอพี่น้อง FC ยังเฮียแต่ของแล้วเป็นด้วย
อย่าฟงนะ
โอเคเนี่ย
ไม่ต้องเปิดมันก็ได้มันสปีด
น้ำมันเข้มข้นมากดู เนื้อปลา
อันนี้น้ำยาป่า
ทำจากปลาทูน่าเด้อดู
ปลาทูน่าจ้า
เบิ้งเอาแม่เอาส่วนมา
โอ้ยจะเป็นสิแห้งเลย
เนี่ย เนื้อปลาเข้มข้นมากดูให้ดูเนื้อปลา เนื้อปลาเข้มข้นแห้งพี่น้องปลาทูน่าแล้วเป็นปลาที่หาแบบเรื่อยๆของก็ต้องห่วงไม่ต้องห่วงของจะหมดนะเพราะเป็นปลาทูน่ามันหาได้ตลอดแล้วก็ปลาทูน่าประโยชน์ดีมากเนี่ย
มีประโยชน์คือ
เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะอาจจะเปลี่ยนให้หน่อยเนี่ย เข้มข้นเด้อโอเอ็นจางจืดเลยคือยังนำมันแกงจืดเด้
มันมาจางนะมันเจ้าเข้มข้น
เข้มข้นมากข่อยการันตีเรื่องความอร่อยเลยอ่ะไม่เอาจานขนมจีนมาพี่ดีให้
อ้าว
อันนี้กระป๋องหนึ่งนะเนี่ยกระป๋องหนึ่งแม่เยอะไปอีกแค่มาสิกระป๋องหนึ่งดูเด้อเบิ้งเด้อ ให้เบิ้งความเข้มข้นก่อนดู
อุ้ยกินได้มากเลยแบบเหมือนทำสดจากหม้อเลยเด้อ
ใช่
โอ้ย
เนี่ย เอาดูแม่เอซี่เมกันไหม
บรู้เจ้าเข้มข้นมากค่ะไม่จางนะคะบ่เป็นมิตรน้ำเด้
เธอดูน้ำ 17,000 ท่านดู เนื้อปลาทูน่าเนี่ย ฉันงงมากว่าทำไมถึงเอาปลาได้มาเยอะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะต้องเป็นน้ำใสๆแล้วก็เหมือน
เอาย่ำใดสิได้ซิม
อยากลาวเย็นๆ
เร็วๆหิว
หอมเลยพี่น้อง เนี่ยดูเนื้อปลาเป็นตอนละสีเลยพี่น้อง แล้ว
เขา
ซื้อแต่ขนมจีนแหมแล้วมันแสบก็ห้องเองอีกที่สำคัญ ทำไมถึงต้องซื้อเพราะมันอร่อยกว่าทำเองอ่ะ ทำเองก็บางทีกับเข้มเนี่ย <laughs> แข็งเนี่ย เอาแม่ซิม
บ่พอแบบ
อันนี้น้ำยาป่าใช่ไหมอาชิมป่าก่อน ให้แม่ซิมป่าก่อน
บอสบิ๊กเคยชิมแล้วแต่แม่ยังไม่ชิม
ใช่ฉันชิมจนกินแล้ว
พูดตามจริงเลยแม่เจ้าของแบรนด์จะให้ติชม
เจ้าของแบรนด์นั่งดูอยู่นี่แหละ
พี่กบ ทำมาเสร็จใจเย็นๆก่อนนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนคนจังหน่อยก่อน
มา แล้วที่สำคัญนะครับผมตัวนี้คือเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกเลยที่ทำแบบนี้
เจ้าแรกไม่ใช่แรก
คือ พี่น้อง ใครแหละสิไม่เห็นสีไม่มีเพราะมันทำยากสูตรนี้มาทำยากจริงๆนอกจากคนที่เขาจะพัฒนาสูตรแล้วก็ บักหลายปีเนี่ยพี่น้องเพื่อนเฮ็ดบักหลายปี18,000ท่านกำลังดูอยู่มา ให้เราซิมก่อน หามตัว สุดน้ำเนี่ย FC ฟังไปยังไง สุดขยะพี่ได้พี่น้องเดี๋ยวขอให้เราซิมก่อน เป็นไงบ้างแม่
ได้อยู่นะผ่านอยู่นะ
นัวไหม
นัว
แล้วเนื้อปลาเป็นไง
แน่น บ่แม่นมีแต่น้ำโจงลงนะมื้อเจ้าเข้มข้นมากบ่มีเงินว่าเฮ็ดอ่างขายแล้วเตี้ยมาเป็นน้ำโจงลงคือเป็นเนื้อปลามั้งมื้อเจ้า
<laughs> เออ แม่ครับ
ปลาทูน่ามื้อเจ้า นี่
เดี๋ยวผมจะปักหมุดพิการให้พี่น้องคือตัวนี้เปิดตัวที่แรกนะเปิดตัวที่แรกกลางในส่วนนี้เลย
มามามา
โอเคมดขึ้นบ่พี่น้อง มดขึ้นว่าจ้า หมดขึ้นไหมฮะ หมดขึ้นแล้ว
แซ่บ กูจนไม่นั่งมึงอ่ะ
เอาวังซี่แม่ซิมอะไรเดี๋ยวอะไรบอ มาน้ำยาต่อไป น้ำยากะทิ แม่จ้าไปบีก่อนจะพอกินซิมไปเท่าอย่าง เนี่ยเขย่าก่อนนิดเดียวน้ำยากะทิก็ไม่แพ้กันพวกเธอ
แซ่บ แซ่บ
แล้วนะแล้ว
อันนี้น้ำยาปลาแล้วเนี่ย
เพิ่นเปิดตัวเด้อมีของมาหลายเด้อเปิดตัวมีของไม่เยอะ มีน่าจะมีหลักร้อยอ่ะใครกดก่อนก็ได้ก่อนอ่ะมาขออนุญาตเทให้ดูใกล้ๆเลยได้เยอะมากดูเนื้อความเข้มข้นของเนื้อป๊าบ เนื้อปลาทูน่าแหม่พี่น้อง คือสภาพดูเนี่ย ดู เนื้อปลาเข้มข้นเวอร์ไม่ใช่เวอร์สิจริงๆเนี่ย มาแม่อีกตัวหนึ่งพี่เท่บึง อันนี้แบบก็ต้องใส่ผักลายก็ได้ เนี่ย เสียสิ้นมันยาวกะทิ
นี่มัน
เอ้ยบเบอร์กับเสียซิม อย่าไปใกล้แม่หนุนขึ้น ขออนุญาตเทแบบไม่มีผักเราจะได้เห็นเนื้อปลาเนาะ เนี่ย ดู ให้ดูเนื้อปลา เข้มข้นมากเบื้อบางอลัง
เทเลยตัว
แม่อยากให้เพื่อนๆว่า
เนื้อปลาไหลหรือไม่เจ้าว่าแม่น้ำจงลงเด้
เนี่ ย คือบางคนกังวลเรื่อง
อาจจะภาษาปากได้
เอ๊ะ เนื้อปลาจริงไหมดู
ปลาทูน่า
เอาแม่ชิมน้ำกะทิให้แม่ชิมแบบเพียวๆเลยว่ามันนัวหรือจาง นัวหรือจางเอาเถอะบอกความจริงพี่น้องเขาบ่ตัวดอก ยัง
Ich habe jetzt auch eine.